วันนี้มารีวิว ASUS RT-AX ห้าสิบสอง Router Wi-Fi ที่ได้มาตอนแรกก็ไม่ได้ว้าวอะไร แต่พอใช้ใช้ไปก็จะมีคำถามในใจว่าทำไมไม่เอามารีวิวให้ไวกว่านี้ และแน่นอนครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย ASUS เจ้าตัว RT-AX ห้าสิบสอง เนี่ยเป็นเราเตอร์ Wi-Fi รุ่นเล็กสุดที่ ASUS มีขายในไทยนะตอนนี้ สเปคของมันก็ไม่ได้มีอะไรว้าวมากนะครับ Wi-Fi เป็น Wi-Fi หก ความเร็วทางการตลาดคือ เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย แต่ความเร็วจริง ๆ ของมันเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดสอง กิกะบิตบนย่าน ห้า กิกะเฮิรตซ์แล้วก็ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เมกะบิตบนย่าน สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์พอร์ตแลนมีมาให้ สาม พอร์ต พอร์ต WAN มีมาให้ หนึ่ง พอร์ต มีสายแลนแถมมาให้ในกล่อง หนึ่ง เส้น มีอะแดปเตอร์จ่ายไฟมาให้ หนึ่ง ตัว ไม่มี ยู เอส บี ไม่มีอะไรใดทั้งสิ้นกับราคาค่าตัวประมาณ สองพัน นี่คือราคาเปิดตัวของเขา แต่ถ้าราคาอัปเดตอะไรก็ลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอได้เลย หรือถ้าใครอยากจะซื้อแล้วก็ลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่อยากซื้อฟังต่อครับ นี่คือเราเตอร์รุ่นเล็กสุดครับ แต่ speed ของเขาไม่ได้เล็กสุด อ่ะ แต่ก่อนที่จะไปดู speed ขอพูดตรงนี้นิดหนึ่ง สติกเกอร์เขียวๆตรงนี้ ASUS เขาอยากจะโปรโมทก็คือ Easy คิว อาร์ Code Setup ครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยการที่คุณจะ set up เราเตอร์ใดๆ คุณต้องมีคอมมีอะไรแบบนี้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับ ขอแค่คุณมีสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องคุณก็ set up เราเตอร์ตัวนี้แล้วมีเน็ตเล่นได้นะฮะ ขั้นตอนแรกก็คือคุณไปโหลดแอปมาครับ แอปชื่อว่า ASUS Router นะไปโหลดแอปมาเสร็จแล้วขั้นตอนที่ สอง ก็คือคุณสแกน คิว อาร์ Code ด้านข้างของเราเตอร์ตัวนี้ แล้วมันก็จะเชื่อมต่อกัน ขั้นตอนที่ สาม คุณก็มีหน้าที่ที่จะใส่ชื่อ Wi-Fi Password Wi-Fi ชื่อ Login Router Password Router อะไรเข้าไปไม่ถึง ห้า นาทีคุณมีเน็ตเล่นนี่คือ ASUS Easy คิว อาร์ Code Setup ครับ คือไม่ได้มีแค่ใน RT-AX ห้าสิบสอง นะ Router ASUS รุ่นใหม่ๆ ก็จะมีฟีเจอร์นี้แล้วก็คือ Setup ได้ง่ายๆ ผ่านแอปมือถือนั่นเอง และทีนี้กลับมาว้าวเรื่อง speed ของมันกันต่อนะ Wi-Fi ของมันเนี่ย ที่บอกว่าเป็น เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย ผมก็นั่ง set นั่ง test อะไรไป จนผมแบบว่าต้อง test ให้มั่นใจว่าโน้ตบุ๊กผมมันไม่ได้ดีดกลับไปต่อ Wi-Fi บ้านผมที่มันเป็นแมงมุมตัวใหญ่อะไรแบบนั้นนะ คือแบบว่า speed ที่ได้เนี่ย test ให้ดูสดๆเลยก็ได้ครับ นี่ครับ อันนี้คือแล็ปท็อปที่ต่อ Wi-Fi อยู่กับเราเตอร์ เอ เอ็กซ์ ห้าสิบสอง ตัวนี้นะครับนี่ครับ เก้าร้อยห้าสิบ เมกะบิตบวกบวกบน Wi-Fi มันทำได้ครับ อืม เนี่ย ดาวน์โหลด เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะ คือผม test มาหลายวันหลายรอบมาก แล้วก็กดสดตรงนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งมันก็ยังทำได้แบบนี้นะครับ นี่คือถ้าบอกว่าใครอยู่ในห้องเล็กๆ อยู่ในคอนโด อยู่ในหอพัก อยู่อะไรที่แบบว่าพื้นที่ไม่ใหญ่มาก ตัวนี้ตัวเดียว เรียกว่าเอาอยู่เลยแหละครับ ต่อมาถ้าบอกว่าอยากจะไกลออกมานิดนึงแบบบ้านเดียวอย่างอะไรแบบนี้นะ ผมก็ลองอย่างนี้ก็คือเอาเราเตอร์ตัวนี้ทิ้งไว้ในสตูดิโอของผมเหมือนเดิม แล้วผมก็ย้ายแล็ปท็อปเครื่องนี้กับตัวผมเนี่ยไปนอนอยู่ที่ห้องนอน แล้วก็กด test speed อีกรอบหนึ่งนะครับความเร็วที่ได้ก็ยังได้อยู่ หกร้อยเจ็ดสิบ เมกะบิตบวกบวกอยู่นะครับ ดังนั้นใครที่บอกว่าอยู่บ้านไม่ใหญ่มากก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ แต่ถ้าบอกว่าใครจะเอาไปใส่บ้านหลังใหญ่ๆ หรือว่าจะเอาไปเชื่อมต่อกับระบบอะไรที่ใหญ่ขึ้น ก็อยากจะบอกว่ามันมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า extendable router ครับ นี่คือจุดแข็งของ ASUS เลยก็ว่าได้ที่ว่า router ASUS แทบจะทุกรุ่นในตลาดตอนนี้มันสามารถ mesh กันได้แล้วก็เชื่อมต่อเป็นเครือข่ายเดียวกันได้ครับ อย่างเช่นของผมตัวนี้ที่ผมได้ลองอีกหนึ่งอย่างก็คือ เอาเจ้าตัวเล็กเนี่ยไป mesh กับแมงมุม เจ้าตัวแบบ gaming ตัวละเป็นหมื่นแบบนั้น มันก็ mesh กันได้นะครับ ดังนั้นใครที่บอกว่าอยากจะให้ Wi-Fi ครอบคลุมทั้งบ้าน อยากจะซื้อ Access Point Router Wi-Fi มาถมทุกห้องในบ้าน ให้แบบว่าสัญญาณเต็มทุกห้องแบบนี้ นี่คือทางออกครับ กับราคาค่าตัวแค่นี้คุณวางมันทุกห้องเลยยังได้นะฮะ คือแบบว่ามันผสมรุ่นกันได้ไง คุณก็ใช้ตัวหลักตัวใหญ่ในบ้านที่แบบว่าแรงๆ แล้วก็ตัวเนี้ยไปไว้ในจุดที่แบบว่า ไม่ต้องการความเร็วสูงมาก ไม่ต้องการความเร็วสูงมากนะครับ แต่ก็ซัดไปเกือบเต็มกิกะบิตบน Wi-Fi นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ ทีนี้ถามว่า mesh แล้วความเร็วมันตกไหมนะครับ เท่าที่ผมได้ลองก็คือรับเป็น Wi-Fi ปล่อยไปแลนออกมา ก็ยังได้ความเร็วเต็มอยู่นะครับ ตัวนี้ถือว่าทำได้ดีเลยแหละ และทีนี้ครับ อีกหนึ่งคำถามช่องผมมันขาดเรื่องนี้ไปได้ไม่ได้แน่นอนนะ ก็คือเรื่องของการเอาไป control digital mixer หรืออุปกรณ์ เอ วี ทั้งหลายครับ เอาไปต่อกับ mix control เนี่ยโอเคมันไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรมากมายขนาดนั้น แต่สิ่งที่มันใช้คือ Wi-Fi ที่เสถียรครับ ไกลได้ไม่หลุด อ่าผมก็ลอง test ที่บ้าน test ที่ละงานหลาย ๆ งานโอเคครับ มันไม่ท้าทายอะไร ผมก็พามันไปจุดที่ท้าทายที่สุดเท่าที่ผมมีนะตอนนี้ก็คือลานหน้าตึก สี่สิบ ปี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะก็คือมอที่ผมเรียนอยู่นั่นเองก็มีงานดนตรีตอนนั้นพอดีก็เอาตัวนี้ไป test นะบอกเลยว่า สอง วันที่เอามันไปใช้เนี่ยไม่มีการหลุดเลยสักครั้งถือว่าผ่านครับสำหรับเราเตอร์ตัวนี้สำหรับใครที่บอกว่าจะซื้อไปควบคุมพวกมิกเซอร์พวกอุปกรณ์อะไรแบบนี้ จัดไปได้ครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ แล้วก็อ้ออีกหนึ่งอย่างก็คือ มันสามารถยึดผนังได้นะมันมีรูยึดผนังมาให้นะครับใครจะไปทำเมาส์แปลงใส่นู่นใส่นี่ทำอะไรทำได้นะครับ ถือว่าดี ทีนี้สรุปครับเราเตอร์ตัวนี้ ใครมีงบไม่มาก ใครอยากได้เราเตอร์ Wi-Fi หก ใครอยากที่แบบว่าจะเอาไปขยายระบบ mesh เดิมในบ้าน จัดไปครับ เท่าที่ลองมาแทบเรียกได้ว่า ไม่มีอะไรที่จะต้องบ่นสำหรับตัวนี้สำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ และหนึ่งอย่างคือมันบูตไวมาก บูตไม่ถึงนาทีมีเน็ตเล่นแล้วคือแบบเสียบปลั๊กล้อไม่ถึงนาทีมีเน็ตเล่น ไปแล้วไปแล้วจริง ๆ